สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care โดยกันและกันค่ะ รายการที่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ คราวนี้วันนี้รุ่งจะแนะนำวิธีเช็คกระดูกคอเสื่อมด้วยตนเองค่ะ ว่าเราจะเช็คกระดูกคอเสื่อมด้วยตนเองได้อย่างไรนะคะ ก็อันแรกนะคะ วิธีการแรกนะคะเพื่อนๆ ให้ยืนตรงค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ก้มหน้านะคะ เอาคางชิดอกค่ะเพื่อนๆอ่ะยืนยืนก้มหน้าคางชิดอกค่ะ ไหล่ไม่ต้องยกนะคะนะคะ ถ้าเราก้มได้ไม่ตึงปกตินะคะนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นปกติค่ะ คือเวลาก้มเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไม่อ้าปากนะ เพื่อนๆต้องเอาฟันชิดกันนะคะ เพื่อนๆเอาฟันชิดกันนะคะ แล้วก็ไม่อ้าปากช่วยนะคะ แต่ถ้าก้มไม่สุดเนี่ยมีอาการตึงเนี่ยอาจจะมี ภาวะกระดูกคอเริ่มเสื่อมแล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้า ก้มแล้วมันตึงๆแค่บริเวณกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อด้านด้านด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนถึงกลางหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อคอมันมันตึงตัวเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็อาจจะออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ค่ะ อย่างเช่นโยคะอย่างเงี้ยช่วยได้ดีมากนะคะ อันนี้คือการ ท่าแรกก้มเวลาเราจะเช็คกระดูกคอเสื่อม ก้มหน้าคางชิดอกค่ะนะคะ ท่าที่สองเอาง่ายๆก้มแล้วก็เงยค่ะนะคะ เงย เวลาเงยเนี่ยค่ะก็ก็เรียกว่าไม่ไม่แอนหลังช่วยนะคะ แล้วเงยหน้าปกติอย่างเงี้ยค่ะ หุบปากให้สนิทนะคะ ฟันชิดกันเหมือนกันนะคะ ถ้าเราสามารถมองเพดานด้านบนได้นะคะ โดยโดยที่ไม่ตึง เงยได้ปกติ เราถือว่าปกติ แต่ถ้าเงยไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แสดงว่ากระดูกคออาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ได้นะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะวิธีเช็คต่อไปก็คือ เอาคางแตะไหปลาร้าค่ะ อันนี้เราจะเช็คคอโดยใช้กล้ามเนื้อคอด้านข้างนะคะ เพื่อนๆง่ายๆเลยก็คือยืนตัวตรงไหล่ตรงเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็หัน หันขวาก่อนก็ได้นะคะ เอาทั้งทั้งขวาแล้วก็ทั้งข้างซ้ายนะคะ หลังจากหันให้ให้สุดหันตรงๆนะคะ เพื่อนๆก็ก้ม ก้มเอาคางนะคะแตะไหปลาร้าค่ะเพื่อนๆไม่ยกไหล่ขึ้นมานะคะ ไม่ยกไหล่ขึ้นมานะก้มว่าคางเราสามารถแตะไหปลาร้าโดยที่เราไม่อ้าปากช่วยด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้าแตะได้ก็ถือว่าปกติอ่าแล้วก็เปลี่ยนข้างไปอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ก้มเอาคางแตะไหปลาร้านะคะ ถ้าแตะได้ก็ถือว่าปกติค่ะ แต่ถ้าแตะไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะกระดูกคออาจจะคือถ้ามันปวดแบบเจ็บลึกๆนะคะ หันไม่ได้เลยเนี่ย ก็อาจจะกระดูกคออาจจะมีปัญหาแล้วก็ได้ แต่ถ้ามันแค่รู้สึกตึงตึงเฉยๆนะคะ ตึงๆอะค่ะ แค่แค่กล้ามเนื้อตึงๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อไม่ใช่ที่กระดูกนะคะ แต่กระดูกกระดูกเนี่ยมันจะปวดลึกๆ มันปวดค่ะนะคะอ่ะท่าต่อไปที่จะเช็คท่าที่สี่แล้วเนาะนะคะ ก็คือเอาติ่งหูเนี่ย ถึงหัวไหล่นะคะ วิธีการก็คือยืนตรงอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ เอียงคอตรงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ เอ่อนะคะ เอียงคอตรงๆ แล้วก็ใช้มือด้านตรงข้ามนะคะ สามนิ้วมือยกนิ้วมือไว้อย่างเงี้ยค่ะ สามนิ้วมือเนี่ยค่ะ เอียง ถ้าเอียงแล้ว เอ่อ ตรงเขาเรียกติ่งหูอะค่ะ ถึงนิ้วมือเราได้เนี่ย แสดงว่าปกติค่ะ แสดงว่าปกติ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ย ก็น่าจะ เอ่อ เรียกว่าน่าจะเป็นที่กระดูกคอก็ได้ค่ะ คราวนี้ก็เอียงด้านตรงข้ามค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยกสามนิ้วมือมาอย่างเงี้ย ทำสามนิ้วมือมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูซิว่ามัน ติ่งหูเราถึงไหม ถึงนิ้วมือเราไหมนะคะ ถ้าแตะโดนนิ้วก็ถือว่าปกติค่ะนะคะ อ่า และถ้าเช็คต่อไปนะคะ ท่าที่ห้านะคะ ก็คือการหดคอค่ะ เพื่อนๆนึกถึงหนังอินเดียหนังแขกนะคะ เพื่อนๆ โดยปกติเนี่ย เอ่อ เขาจะยื่นคอ ยื่นคอหดคอไปมาเนาะ <laughs> เพื่อนๆ ลอง ลองนึกดูนะคะ การ การหดคอเนี่ยเราต้องไม่ก้มนะคะ ไม่ ไม่แอนช่วยนะคะ ตัวต้องปกติ หน้าต้องตรงค่ะ เราก็แค่หด เอาง่ายๆเพื่อนๆ ถ้า ถ้าเพื่อนๆรู้สึกทำยากเนี่ย เพื่อนๆใช้นิ้วอะค่ะ ยกนิ้วชี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆนะคะ อ่ะ แตะ แตะ แตะอย่างเงี้ยค่ะ แตะที่ปลายจมูก แล้วก็เราหนีปลาย หนีปลายนิ้วออกมานะคะ เพื่อนๆ อ่ะ นึกออกไหม <laughs> นึกออกไหมเพื่อนๆนะคะ ก็เอานิ้ว นิ้วแตะนะคะ แล้วก็ หนีปลายนิ้วออกมา อืม อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆนะคะ หดคอหน้านิ่งๆค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน มันแค่ เอ่อ เราสามารถหดได้หู หูตรงกับระดับไหล่ได้เนี่ย แสดงว่าปกติค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้ามันรู้สึกแวบมีอาการเสียวแป๊บลงแขนเนี่ยนะคะ แสดงว่ากระดูกคออาจจะเริ่มมีปัญหาค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลอง ลองเช็คดูนะคะ อีกอันนึงนะคะ พอหดแล้วเราก็ยื่นหน้าเพื่อนๆ คือการยื่นหน้าเนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่คนทำได้ อันนี้คน เพราะว่าพวกเราจะมีลักษณะการยื่นหน้าอยู่เป็นปกติแล้ว ร่างกายจะชินกับการยื่นมากกว่าการหดค่ะเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเราก็ยืนตัวตรงหน้าตรงค่ะ ไม่ก้มนะคะ แล้วก็ยื่นหน้าออกไป ยื่นไปตรงๆนะคะ ยื่นไปตรงๆนะคะ ถ้ายื่นได้อันนี้ไม่ตึงทำได้ก็แสดงว่า ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าทำไม่ได้ก็น่าจะเริ่มมีปัญหาได้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองเอาไปเช็คสอบตัวเองดูว่าเฮ้ยเรากระดูกคอเสื่อมหรือเปล่าเราเป็นหรือเปล่านะเพราะอย่างยิ่งถ้าเราอายุเกิน สี่สิบ มาแล้วเนี่ยค่ะมีโอกาสที่กระดูกคอจะเสื่อมได้ง่ายค่ะ ดังนั้นนะคะลองไปเช็คดูนะคะ ข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ